ก็ไม่อายแบบอายทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องอะไรที่เราต้องอายอะไรเงี้ยเขาเพิ่งไปทดสอบร่างกายมาทุกอย่างก็ผ่านตามเกณฑ์หมดตัวณิชาเองณิชาก็รู้สึกว่า ชีวิตคนนะคะถ้าเขาไม่มีเครื่องมือรักษาชีวิตคนมันรอไม่ได้อะค่ะ
มีคนเข้ามาถามอะไรที่พี่โน่บอกเป็นแฟนพี่อายไหมอะไรเงี้ยเออ
อะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องอะไรที่เราต้องอายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะช่วงนี้ให้กำลังใจพี่โน่เยอะไหมคะเพราะว่ามันก็จะมีข่าวเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะเอออ่ะอ่ะถามถึงความเป็นนะคะถึงเรื่องที่ว่าแบบ
ค่ะ
พี่โน่ค่อนข้างโดนวิจารณ์หนักเหมือนกัน
ไปว่ายน้ำนี่แหละ
รู้สึกไงบ้างตรงนี้เป็นห่วงเขาไหม
ก็เป็นห่วงเป็นปกติค่ะแล้วก็ให้กำลังใจค่ะ ก็คือจริงๆล่าสุดเขาเพิ่งไปทดสอบร่างกายมาทุกอย่างก็ผ่านตามเกณฑ์หมดแล้วก็คุณหมอก็อนุญาตแล้วเพราะว่าร่างกายแข็งแรงเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องจริงๆดราม่าที่มันเกิดขึ้นเขามีกังวลใจอะไรยังไงบ้าง
ก็สบายใจ ก็มีนะคะแบบแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจกันไปอะค่ะก็เข้าใจได้
เขาดูเครียดไหมคะ
ดูเครียดไหมจริงๆแรกๆก็มีเครียดค่ะ แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเราก็กลับมาโฟกัสในสิ่งที่เรากำลังจะทำและกำลังจะช่วยเหลือเขา
ค่ะ
มากกว่าค่ะ
จริงๆกับคอมเมนต์ที่แบบว่าเหมือนกับพี่โน่เป็นตัวถ่วงทำให้คนอื่นแบบวุ่นวายไปด้วยรู้สึกไงครับตรงนี้
อืม คือสำหรับหนูอ่ะหนูรู้สึกว่าอย่างที่หนูเคยพูดตลอดเลยว่าเราห้ามความคิดใครไม่ได้อยู่แล้วว่าเขาจะคิดยังไงจะเขียนยังไง จะทำอะไรอันนั้นก็เป็นส่วนของเขาแต่ในส่วนของเราเราก็โฟกัสในสิ่งที่เราทำแล้วเราก็รู้ว่ากระบวนการขั้นตอนทีมงานของเรามันเป็นยังไงบ้างเรา ก็รู้ในส่วนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
ค่ะคนจะแบบว่าเออน้องณิชาเคยท้วงติงให้พี่โน่แบบว่าอย่าว่ายเลยไหมอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นห่วงดีกว่าค่ะแต่ว่าถามว่าท้วงติงไหมเนี่ยคือด้วยความที่ เรารับรู้การทำงานของโปรเจกต์มาตั้งแต่แรกอะค่ะเราก็เลยรู้ว่าอ๋อ มันเป็นไปได้นะตอนนี้หน้า ตอนช่วง
หน้าน้ำ
หน้าน้ำเป็นแบบไหนแล้วตอนนั้นจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ทั้งทีมทุกๆฝ่ายเวลาประชุมกันเราก็จะได้รับรู้ตลอดว่าเป็นยังไงบ้างเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราก็สามารถช่วยโรงพยาบาลทั้งสองโรงพยาบาลได้นี่อะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวณิชาเองณิชาก็รู้สึกว่า ชีวิตคนนะคะถ้าเขาไม่มีเครื่องมือรักษาชีวิตคนมันรอไม่ได้อะค่ะถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรขึ้นมาฉุกเฉินแล้วว่าเขาไม่มีเครื่องมือตรงนั้นเราลองคิดว่าถ้าเป็นครอบครัวของเราอะเราก็คงอยากจะ
ค่ะ อืม
ช่วยตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลย
อืม เราให้กำลังใจ support พี่โน่ยังไงบ้างจริงๆแล้วเพราะว่าค่อนข้างหนักตอนนี้กระแสในโซเชียล
ก็ จริงๆ support ยังไงบ้าง ก็กลับมาโฟกัสค่ะกับสิ่งที่เรากำลังจะทำเพราะว่าคนที่เขารออยู่เขาลำบากจริงๆ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็กลับมาโฟกัสสิ่งที่เรากำลังจะช่วยทั้งสองโรงพยาบาลทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยด้วย
ได้บอก
ก็คุยกันตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์แล้วค่ะว่าก็ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็ไม่ทำคือเราจะไม่เสี่ยงอันตรายที่มันมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็คุยกันมาตลอดอยู่แล้ว คือตอนนี้ถ้าเป็นตามสภาพอากาศ
ที่เช็คมาแล้ว
ที่เช็คแล้วอ่ะมันสามารถเกิดขึ้นได้แต่ว่าถ้าแบบ อุบิเหตุขึ้นมาแล้วตอนนั้นมันโหดจริงๆอะไรเงี้ยเราหยุดอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ใครต้องมาเป็นอะไรกับโปรเจกต์นี้เพราะเราตั้งใจที่จะทำให้คนอื่นเราไม่ได้อยากให้มันเกิดเรื่องไม่ดี
เรียกว่าถ้าไม่ไหวไม่ฝืนแน่นอน
ไม่ฝืนค่ะไม่ฝืนเราไม่ได้แบบอยากช่วยคนจนพวกเราเสี่ยงกันเราก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น
ในส่วนของร่างกาย